ไม่ถูกอุ้ย อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ไอ ไอชับบี้ ว้า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม One-way Ticket นะก็คงเป็นเกมแนวที่เราต้องมารับบทเป็น พนักงานร้านสะดวกซื้อ something เอ้ยไม่ดิ นี่มันน่าจะร้านฟาสต์ฟู้ดนะเนี่ย เออน่าจะไม่ใช่สะดวกซื้อละ นะแต่เป็นว่าตอนนี้เขา ให้ภารกิจเรามาเป็น ทิ้งขยะศูนย์ทับสามว่ะ ซึ่งก็คงเป็น ขยะอันนี้ละมั้ง นี่ไง trash เสียงอะไรดังอ่ะอุ้ยชื่อร้าน Chubby Chicken นะ เสียงอะไรดังอ่ะ โห เหมือน เหมือนวีวอตำรวจยังไงไม่รู้ <laughs> เอ่อ อีกเอ่ออีกอันนึง นี่ไง นะเอ้ยข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันใช่ไหม มีรถจอดหนึ่งคันด้วยน่าจะเป็นรถเรานะ เอ่อแป๊บหนึ่ง วิ่งไปได้ไหม ปั๊มน้ำมัน เอ้ยเอา ติด Air Force เฉย <laughs> เอ่อ เหลือขยะอีกหนึ่งอัน เอ่อ น่าจะในร้านนี้ไหม เฮ้ย ทำไมเงาเป็นงี้นะ <laughs> ทำไม มันคงเป็นสไตล์เกมเนี่ย น่าจะบั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจ อยู่ข้างล่างนี่ว่าอุ้ยร้านอะไรเนี่ย มี ที่เก็บข้างล่างมีห้องใต้ดิน อ๋อเป็นห้องเก็บของ เป็นห้องเก็บของเนาะ ว่าแต่ขยะผมล่ะ ขยะผมอยู่ไหน อันนี้ก็เป็นหม้อทอดนะระวังร้อนมันร้อนเหรอ อืมเป็นเตาต่างๆอันนี้น่าจะเป็น เตาที่ต้องใช้กระทะถูกไหมอันนี้เป็นเตาแบบย่างเนื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออแบบเอาเนื้อมาเปะ โปะใส่ ถังขยะอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เข้าไปก็ไม่มีใช่ไหม เอ๊ะอ๋อ โห มาอยู่นี่ ถังขยะหน้าร้านก็นับเลยนะ แต่ก็ต้องนับเลยเนาะมันเป็นร้านเราเลย ไม่ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ ผมต้องกลัวใช่ไหมเนี่ย ไก่หลุดครับไก่หลุดเฮ้ยเอาเอาตัวเราวิ่งได้ เอาวิ่งได้ก็ไม่บอก นั่งเดินตั้งนาน อีกนะอีก นั่งเดินอะไรวะ เอ่อต่อไปเขา แล้วไอ้ไก่ตัวเมื่อกี้ เอ่อเอาเงิน เอาเงินไปใส่ในตู้เซฟใช่ไหม ตู้เซฟ อ๋อ ตู้เซฟตรงนั้น ตู้เซฟที่เราเดินไปเจอ ดีว่าเราสำรวจก่อน ไม่ได้สำรวจหรอกหาถังขยะ เอ้ย อืม แล้วก็อีกหนึ่งอัน ไม่อีกสองอันดิ แล้วไอ้ไก่ตัวเมื่อกี้ โอ้โห อุ๊ย ฮะ ต้องกลัวใช่ไหมเนี่ย ขอปกคลิปหน่อยละกัน เอา เดี๋ยวนะ โห มันกล้ามาก มันเป็นแค่ไก่แท้ๆ มันกล้ามาร้านไก่ทอดเหรอ ใช่ไหม Chubby Chicken เอ้ย เอา เอ๊ะ เอ้ย วิ่งไวจัง วิ่ง เอ๊ะ โห มันปีนขึ้นหลังคาร้านผมแล้วหรือเปล่าเนี่ย สินะ แล้วก็เงินอันสุดท้าย ปึ๊บ อ่า เติมน้ำใน ถังถูพื้น แล้วก็ เอ่อ ถูพื้น นี่เหรอ ใช่ไหม นี่ เติม อันนี้ก็เต็มยัง เต็มแล้วเนาะ ปึ๊บ แล้วก็ถูพื้น ไม้ถูพื้นอยู่ไหนอะ เอ่อ ไม้ถูพื้น ยังไม่เห็นเลยนะ ไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นของพ่อม ไม้ถูพื้น อุ้ย อุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ไอ้ ไอ้ชับบี้ ว้า ชับบี้ โอ้ย ไก่ไล่ ไก่ไล่เขาเอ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 า เอา เอาโดนทอดเฉย อย่างนี้ก็มีอ่ะเนี่ย ผมโดนไก่หลุด เอ้า True Ending ฉากจบที่แท้จริง ใช่เหรอ เป็นหนึ่งนะ ปึ๊บ สปอนมาอย่างนี้เลย ฉันต้องกลัวไหมเนี่ย หรือว่าเราต้องหนีไก่จนรอด แต่เมื่อกี้มันเดินมาแล้วมันโดนเลยนะ เออ น่าจะหนีออกไม่ได้ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่แบบว่าเดินมาแล้วโดนเลย น่าจะ น่าจะไม่ใช่ หรือ หรือ หรือผมต้องโดนไก่ฆ่า ถูกไหม ผมต้องโดนไก่จับทอดถูกไหม ไม่ ซึ่งมันน่ากลัวไปเนี่ย โดนไก่ไล่ โดนอย่างนี้มันน่ากลัวเหรอ หนี <laughs> มาแล้ว ออกไปไล่จับเลย หรือเราไม่ต้องสนใจ เราเก็บเงินเข้าไปเลยได้ไหม มันจะเข้ามาทางอื่นปะ เราไม่ต้องไปสนใจมันเงี้ยเหรอ Fill mop bucket เออ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ถูพื้นเลย จะว่าไปไม้ถูพื้นอยู่ไหน ปึ๊บ เฮ้ย อ๋อ ภารกิจมันเปลี่ยน Objective มันเปลี่ยนให้ไปเช็ค เสียงที่ห้องใต้ ใครทักมาเนี่ย ให้ไปเช็คเสียงที่ห้องใต้ดิน อ๋อ แล้วเราเราหนีไปเลยได้ไหม เออเนี่ย เรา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 ไม่ไปหาชับบี้ ชื่อชับบี้ถูกไหม น่าจะใช่แหละเนาะ หรือไม่ใช่วะมันเป็นไก่ no name ที่ไหนหรือเปล่า เนี่ยเราหนีได้เลยไหม หนีหนีไม่ได้ <laughs> ติด Air Force เอ่อ เข้ารถ อันไหนด้านหน้าด้านหลังเนี่ย เออ อันนี้ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าฝรั่งเขาเข้าทางนี้ ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ ชับบี้ครับ มาแล้วครับ ชับบี้ ชับบี้ครับ โอ้ย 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 หมุนหัวแล้วร้องกัน อ๋อ นี่ไง false ending มันน่ากลัวไป เอาละผมไปลองทางอื่นๆมาแล้ว ฉากจบก็น่าจะมีแค่นี้มีมีแค่สองสองฉากจบนี่แหละ นะ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับ One-way Ticket นะเกมสั้นๆ ง่ายๆที่เราต้องมาโดนไก่ฆ่า ไม่รู้ว่าน่ากลัวไหม ใครกลัวหรือเปล่าไม่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมไม่กลัวเท่าไหร่ เน้นตกใจมากกว่า เออ เน้นสะดุ้งสะดุ้ง เออสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย